เลยค่ะ เวลาเราเก็บนี่เราก็เราก็แยกแยกสีไปในตัวเลยเรามีคนมาเก็บเราแยกสีไปในตัวเลยค่ะ
โอ้มีคนงานประจำของเขาอยู่เนาะ
จ้ะมีคนงานประจำก็คือคนงานบ้านเรานี่ล่ะคือว่ารายได้หมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเรานี่ล่ะค่ะ
โอ้เป็นการสร้างงานในชุมชนนำ
จ้ะ
นะครับแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ
ก็เว้าเพิ่นว่าดอกไม้นี่คนบ่ได้ว่าประเทศไทยเนาะเจ้เนาะทั่วโลกนี่รู้จักนำกันแล้ว
จ้ะ จ้ะ
บ้านห้วยสำราญ
บ้านห้วยสำราญหมู่บ้านดอกไม้อยู่ที่ อ่าบ้านห้วยสำราญตั้งอยู่ตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับ นะมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับ วันนี้นะมีพาพี่น้องมาชม ความสวยความงามนะครับแต่ว่าก็จะเป็นช่วงปลายฤดูกาลจักหน่อย นะครับพี่น้องครับตอนนี้ นะฮะมีพาพี่น้องมาที่ สวนดอกไม้ไร่สักนิดนะครับบ้านห้วยสำราญ ตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งความสวยความงาม นะที่ไปที่มาสิเป็นจังใด นะครับเดี๋ยวสิพาไปโวกับเจ้าของสวนเพิ่น นะครับขอความอนุเคราะห์นะครับในเรื่องเล่าของ รายละเอียดสถานที่ เจนิดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะเจนิดเด้อค่ะเด้ออยู่สวนดอกไม้ไร่สักนิดค่ะ
ป๊าดนี่แม่ พี่น้องครับเบิ้งเนี่ย <laughs> โอ้ยดอกดอกอีหยังครับเจ๊เนี่ย
อันดอกซาเลเซียสีแดงค่ะ
ไป สีเป็นตะยานแห้งพี่น้องครับแดงอีหลีอีหลอแต่ว่าช่วงนี้มันจะเข้าหนาฮ้อนแล้วเนาะเจ๊เนาะ
จ้าเข้าหน้าร้อนแล้วดอกไม้เฮามันก็สิบ่คือหน้าหนาวปานใดค่ะมันอยากแห้งแล้ง
นะครับเดือนนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
นะครับเบิ่งสภาพแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่โอ้
บานสะพรั่งเต็มสวนเลยล่ะค่ะนี่
เจ๊ครับอันที่ไปที่มาบ่สู่พี่น้องเขาฟังเนี่ยอันสวนนี่ จังไดคือได้เป็นสวนลักษณะนี้ครับ
อ่าตะกี้นั่นปลูกอันหอมนะจ้าอยู่นี่ช่วงหน้าฝนนี่สิปลูกหอมบัดนี้ช่วงช่วงหน้าฝนน่ะคันมาหน้าหนาวหอมสิบ่เป็นราคาแต่ดอกไม้สิเป็นราคาเราเลยพลิกมาปลูกดอกไม้ค่ะคือสับเปลี่ยนกันน่ะค่ะ
อืมจังใดจังได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบ่นี่ครับ
อ่าสถานที่ท่องเที่ยวคือว่าบ้านนี่มันเป็นหมู่บ้านปลูกดอกไม้เนาะค่ะเป็นหมู่บ้านปลูกดอกไม้ส่งดอกไม้ทั่วทั่วประเทศไทยเราเลยต่างจังหวัดก็สิมารับเอาอยู่บ้านเรานี่แหละค่ะมีพ่อค้าคนกลาง ซื้อเบญจมาศอิหยังแหน่คัตเตอร์มาการ์เร็ตสิออกจากบ้านห้วยสำราญนี่แหละค่ะ
โอ้คันพี่น้องนะครับอ่าลองไป search ใน Google เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
search คำว่าบ้านห้วยสำราญนะครับ
หมู่บ้านดอกไม้ค่ะ
โอ้ยขึ้นมานะครับรู้จักกันทั่วโลก
ค่ะ
นะก็เลยก็เลยเปลี่ยนแปลงมันมาครับเจ้ว่า
ค่ะและเปลี่ยนแปลงว่าค่ะช่วงช่วงหน้าหน้าฝนนี่ดอกไม้เราสิปลูกบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่า อ่าโดยคำที่ว่าฝนตกหนักมันสิดอกไม้เราเป็นดอกบานแม่นบ่มันก็สิรับน้ำไว้บัดนี้มันก็สิเน่าแต่ว่าก็ช่วงหน้าหนาวนี่เป็นฤดูดอกไม้ ที่ว่าเขื่อนเมืองเหนือนี่ก็สิปลูกบ่สู่บ้านเรา แต่ว่าดอกไม้เมืองเหนือสิสิสิใช้การได้ตอนนี้ค่ะ ดอกไม้บ้านเฮานี่ประมาณเดือนมีนาไปปลายมีนาก็เบิดแล้วค่ะ ดอกเบญจมาศ
อืม มีดอกอย่างเนี้ยครับตอนนี้ที่เหลือ
อ่าเดี๋ยวนี้อยู่นี่เหลือคัตเตอร์ มาการเร็ต ซาเลเซีย เบญจมาศสีต่างๆนะคะอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งขวามือด้านนั้นค่ะ ที่คุณถ่ายมาเมื่อกี้คือคือที่ส่วนที่เหลือ
เอาเว้าให้พี่น้องฟังเนี่ยว่า อ่า อยู่ในนี่เฮามีหยังให้เบิ่งแหน่เฮามีหยังให้ชมแหน่ครับค่าเข้าชมอีหยังจังใดประมาณนี้ครับ
อ่าค่าเข้าชมเฮาก็ประมาณท่านละสี่สิบบาทเด้อค่ะ เด็กน้อยกับคนมีสูงอายุนั่นอายุแปดสิบปีขึ้นไปเฮาบ่เก็บ มีดอกเบญจมาศมีดอกซาเลเซีย มีทานตะวันรอคัตเตอร์สีขาวค่ะ ที่อยู่สวนเฮาที่เหลืออยู่นะคะ
อืมอ่อนซ้อนแตะดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยแดงจนเป็นตาย้านแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะพื้นเฮาปลูกเป็นเป็นไร่สีเลยค่ะ
ทางนั้นก็สิเฮ็ดเป็นหม่องเช็คอินหม่องถ่ายรูป
ค่ะมีมีพร็อพให้ถ่ายหลายหม่องค่ะพี่น้องมีหม่องพร็อพให้ถ่ายหลายหม่อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหนาวร้อน หนาวร้อนเข้ามาช่วงหน้าหนาวเนี่ยบู๊ย เจว่าแม่นเมืองเหนือยกไปอยู่เพียละเชียงใหม่
โอ้บรรยากาศก็ดีนะครับขนาดมื้อนี้แดดก็อยากร้อนแต่มาเห็นดอกไม้ก็โอ้สดชื่นนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วบัดนี้ช่วงเดือนใดที่คนเขามาเยี่ยมไทเฮาหลายๆครับ
อ่ามันจะเริ่มแต่ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวานี่ค่ะมกราคือช่วงประมาณพฤศจิกาธันวามกรานี่ช่วงเป็นอ่า high season เลยค่ะ นักท่องเที่ยวสิหลาย
เพิ่นก็สิมา
ค่ะมันหน้าหนาวพอดี
ทางเฮามันใกล้ภูนำแหน่อากาศก็สิดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเฮาก็สิพาครอบพาครัวมาเที่ยวมาพักผ่อนวันหยุด
จ้า มัน
นะครับทางเฮาก็สิมีเป็นคาเฟ่กาแฟ
คาเฟ่กาแฟให้ให้ลูกค้าได้ ทาน กาแฟก็อร่อยกลมกล่อมแต่ว่าทางสวนเฮาก็ป้องกันมาตรการโควิดเด้อค่ะคือตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าเช็ค
อืม
เอ ที เค ก่อนเข้า ท่านลูกค้ามานี่คือรับประกันความปลอดภัยค่ะ
โอ้ไปเจ๊เบิ่ง
จากเชื้อโควิดค่ะ
ทางนี้นำเนี่ยป๊าดพี่น้องครับ
นี่ค่ะคือคือดอกเบญจมาศสีขาวสีม่วงสีเหลืองทานตะวันต่างๆ สีอยู่บริเวณนี้ค่ะ คันเซตนี้เบิดแล้วก็สิมีโซนด้านบนอีกที่เฮาปลูกทดแทนกันไว้ค่ะ
บัดนี้ในโซนนี้เฮาก็สิเฮ็ดเป็นสวนอ่า แหล่งเกษตรท่องเที่ยวเลย
ค่ะ
เฮาก็สิบ่ปลูกอีหยังแล้วนอกจากอันนี้
เฮาปลูกดอกไม้แล้วช่วงหน้าฝนเฮาสิเวียนมาปลูกหอมอีกเด้อค่ะ
โอ้อยู่นี่สิเป็นแปลงหอมติครับบัดนี้
จ้ะคือว่าปลูกปลูกพืชหมุนเวียนคันเราปลูกดอกไม้ไปเลยน่ะมันก็มันก็จะบ่สวยงามคือเราต้องปลูกพืชหมุนเวียนนำ ช่วงหน้าหน้าช่วงหน้าประมาณ อ่ากันยาตุลาพฤศจิกาเราก็เวียนมาปลูกดอกไม้อีกไหมค่ะ
อืม
แต่ว่าเราสิมีปลูกทดแทนอยู่ด้านล่างที่เราไถไว้นั่นคือสิปลูกทดแทนช่วงอ่าหน้าแล้งก็สิมีดอกไม้พันธุ์ใหม่ที่เราสั่งมาแล้วยังบ่ทันปลูก ลองเตรียมแปลงรองรับถ้าปลูกอยู่ค่ะ
โอ้ อันนี้คือโซนที่เหลือเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ ในโซนที่เหลือค่ะ
บัดนี้ดอกซุมนี้เฮาได้ขายบ่ครับหรือว่า
ขายค่ะ ขายช่วงอ่าแล้วเดือนหนึ่งมีสี่พระเนาะค่ะ เขาสิขายช่วงก่อนวันพระสิมีพ่อค้าคนกลางมารับอยู่หน้าสวนค่ะ
โอ้เดี๋ยวมีเข้าใจว่าที่แรกเฮาเฮาสิบ่ขายเฮาสิเอาไว้จังซี่เลย
เดี๋ยวนี้ บ่บ่ค่ะดอกไม้ดอกไม้ซุมนี้เขาเก็บขายเด้อค่ะ แต่ดอกไม้ซุมซาเลเซียนี่เขาบ่ได้เก็บขาย เฮาไว้แต่คนท่องเที่ยวแต่ดอกทั้งนี้เขาเก็บขายสามปีเขาก็ขายดอกเบญจมาศเขาขายเดี๋ยวนี้เขาขายอยู่หน้าสวนกิโลกรัมละห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ก็แสดงว่าเฮาได้สองต่อ
เขาได้สองต่อคือคุณลูกค้ามาท่านช่วงใดก็สิได้เบิ่งช่วงนั้น
อ๋อครับผม
เพราะว่าเขาปลูกมาแต่โซนผลนะคะปลูกแต่ขายมาแต่เรื่อยๆโซนทางพุ่นแล้วเขาก็ปลูกเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงมาเดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่ช่วงนี้ค่ะอันช่วงนั้นเบิร์ดพระพระสิมาก็ปลูกนั่น พระอีต่อไปก็ไม่เก็บตรงนี้คือเขามีมีอยู่เรื่อยๆในช่วงฤดูนี้ค่ะ
โอ้เขาวางแผนไว้แล้ว
ค่ะ
ว่ามันต้องเป็นลักษณะของการหมุนเวียน
ค่ะ
โอ้เขาทาด้วยครับพี่น้องครับอันนี้ดอกหยังก็เจ๊ครับ
อ่าดอกออกมั่มค่ะเบญจมาศมั่มสีขาวนี่เขาเอิ้นมั่มสีขาว นี่มั่มสีขาว นี่มั่มสีเหลือง นี่
โอ้บัดนี้ยามเฮาขายเฮาแยกจังไดครับ
แยกแยกเลยค่ะเวลาเขาเก็บนี่เขาก็เขาก็แยกแยกสีไปในตัวเลยเขามีคนมาเก็บ เขาแยกสีไปในตัวเลยค่ะ
โอ้มีคนงานประจำของเฮาอยู่เนาะ
จ้ะมีคนงานประจำก็คือคนงานบ้านเฮานี่แหละคือว่ารายได้หมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ
โอ้เป็นการสร้างงานในชุมชนนำ
จ้ะ
นะครับแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ
ถ้าเว้าเพิ่นว่าดอกไม้นี่คนบ่ได้ว่าประเทศไทยเนาะเจ้เนาะทั่วโลกนี่รู้จักนำกันแล้ว
จ้ะ จ้ะ
บ้านห้วยสำราญ
บ้านห้วยสำราญหมู่บ้านดอกไม้อยู่ที่ อ่าบ้านห้วยสำราญตั้งอยู่ตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะห่างจากตัวเมืองอุดรประมาณยี่สิบโลเองเนี่ยค่ะ
อืมเจ้ครับคันพี่น้องอยากมายามเอา
จ้ะ
สิหาได้จังใดบาดนี้
อ่าเช็คพิกัดเช็คใน Google เลยค่ะสวนดอกไม้ไร่สักนิด ราคาคุณค่ะอยู่ใกล้เมืองอุดรค่ะสิมาทางอุดรหนองบัวลำพู กิโลเมตรที่สิบเจ็ดเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะสิมีป้ายมาตามบอกตามทางอยู่ค่ะ คันหาบ่เจอก็เช็คใน Google ค่ะสวนดอกไม้ไร่สักนิดสิยิ่งมาเลยค่ะ
เฮาปักหมุดไว้อยู่
ค่ะเขาปักหมุดได้อยู่
นะครับพี่น้องก็หากันง่ายๆ
ค่ะ
นะครับมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งโอ้บรรยากาศนะครับมื้อนี้มาก็สิแดดๆจักหน่อย นะครับเจ้เพิ่นก็ใจดี
แต่แต่เห็น
<laughs> ว่าหยัง
พอแต่เห็นดอกไม้กะกะสดชื่นขึ้นคือเก่าค่ะเจ๊อยู่น้ำสวนดอกไม้เห็นซุมื้อก็ยังงามคือเก่าอยู่ค่ะนี่เขาว่าดอกไม้น่ะมันมองแล้วสดชื่นเป็นสิล่ะค่ะ
โอ้ โอ้ ปาดทางในกันนะเจ๊ปะ
คุณคุณคุณมาเบิ่งทางนี้นี่นี่เห็นปะ มันก็สีสดใส
อืม อันนี้ดอกหยังครับเหลืองๆนี่
เฮากับเพื่อนตา อ่ามั่มคือกันล่ะแต่ว่ามันเป็นพันธุ์ท่านตะวัน อ่ามันเป็นเฮาแยกแยกพันธุ์มาไว้เลยจังซี่ค่ะท่านตะวันยามนั้นเฮาก็
ซ้ำนี่นี่เขาเจ้าซื้อไปครับดอกซ้ำนี่
เอาซื้อแล้วเก็บเก็บไปเรื่อยๆเก็บขายไปเรื่อยแล้วแต่ออเดอร์
โอ้หมายถึงว่า เขาเก็บดอกบานไปแล้ว
จ้า
ดอกไม้
ก็ขึ้นมาเขาก็เก็บทีหลัง
อุ้ยแสดงว่าต้นนึงได้หลายรุ่นที่สุดนะครับ
ได้ได้ได้อยู่ค่ะแต่ว่ามันก็สิบ่เกินน่าจะสองรุ่น ตามที่เก็บมานี่จ้ะ
โอ
อันนี้มันก็อยู่สิเฮาก็เก็บแยกสีไปแต่ในแปลงเฮาเลยนี่
้
เดี๋ยวอีกสามมื้อเฮาก็ได้เก็บแล้วค่ะนี่ คือพ่อค้าให้เฮาในราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท จ้ะนี่
อากาศเย็นๆพี่น้องมากพากันมานั่งถ่ายรูปเนาะ
เย็นค่ะตก ค่ะ เวลาประมาณจักสามสี่โมงแลง สี่โมงแลงห้าโมงแลงนี่โอ้ยอากาศดีหลายลมเย็นค่ะ
หัวเขาก็เฮ็ดเป็นเขาเอิ้นหัวเขาบ่อยบ่เจนี่เหรอ
จ้าจ้าหัวข้าวบ่อย
โอ้ยเขาทาเด้อพี่น้องครับเบิ่งบริเวณรอบนะครับผม ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับสำหรับผู้ที่ สนใจอยากมาเยี่ยมชมนะครับมีจุดเช็คอินมีโอ้หลายแนวแต่ว่าบางส่วนก็สิโรยไปแน่เนาะเจเนาะ
จ้า
ท่านตะวันเพิ่นก็อยากก้มหน้าเนี่ย
ถ้าตะวันถึกแดดคักก้มหน้าแล้วพร้อมสิได้เมล็ด้พันธุ์ผู้ใดอยากได้พันธุ์
โอ
อ่ามากาเรต คัตเตอร์ หรือพันธุ์ทานตะวันพันธุ์สามปีอยู่สวนเฮาก็มีเด้อค่ะ
โอ้จำหน่ายพันธุ์พร้อม
จำหน่ายพันธุ์พร้อมอ่าเช็คอ่าไปในเพจไร่สักนิดเลยว่าสั่นกะต่อสายตรงอันศูนย์เก้าสองหกสามห้าเก้าสองแปดสองคือเบอร์โทรเจนิดโดยตรงเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ระยะห่างเขามีกำหนดบ่ครับว่าต้องปลูกห่างอีหยังจังใด
อ่า มันมีช่องไฟคือว่ามีแนวขีดแปลงอยู่แล้วจ้ะแต่ประมาณนี้ล่ะประมาณคืบบ่คือจั่งใดช่องไฟแต่ละช่องไฟก็กว้างยาว
อืม
มันปลูกเป็นแปลงเฮาเฮาคือเฮามี มืออาชีพมีพนักงานปลูกอยู่นี่แล้วแต่ว่าคันผู้ใดอยากได้พันธุ์หยังเฮาก็ สามารถบอกได้ค่ะมาซื้อพันธุ์เฮาก็บอกวิธีการปลูกวิธีรักษา
วิธีการปลูกเป็นจังใดขั้นตอนเป็นจังใดมาปรึกษากันก่อนเนาะ
จ้ะ ค่ะมาปรึกษากันก่อน
โอ้เจ๊ครับเดี๋ยวปะเฮาทางนี้จักหน่อยเนี่ยโอ้ยพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
อยากให้พี่น้องได้เห็นหลายๆมุมนะครับพุ่นน่ะ โอ
อันนี้คือส่วน้ที่เราเก็บไปอาทิตย์เมื่อกี้นะคะนี่
โอ้หม่องนี้เก็บแล้ว
จ้าแล้วเราก็สิไล่เก็บไปเรื่อยๆ
ไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
อันนี้คือเซตต่อไป
ตะวันซ่อนครับ
จ้ะ
ก็ได้เป็นที่ท่องเที่ยวได้รายได้จากพี่น้องมาเยี่ยมชมเนาะเจ๊เนาะ
จ้า
แล้วก็ยังมีดอกขาย
ค่ะ
มีเมล็ดพันธุ์ขาย
ค่ะ
อู้เขาทาได้เหรอครับ
จ้ะ
แรกๆนี่ คือ ไปได้ไอเดียมาจากไสก่อนครับที่เฮ็ดแบบนี้
อ๋อ ไอเดียตีคือว่ามีพี่น้องคือเอื้อยน้องอยู่นี่เขาเจ้าเป็นพ่อค้าคนกลางอยู่แล้วก็เลยว่าเอื้อยบ่มีดอกไม้ขายเฮาก็เลยมาปลูกให้เอื้อยขายจังซี้ค่ะมันเป็นธุรกิจครอบครัว อยู่ในนี้
อืม
เกื้อหนุนกันน่ะค่ะ
เป็นธุรกิจครอบครัว
ค่ะ
อ่าทางพี่น้องเขาขาย
ค่ะ
เขาก็เป็นผู้ปลูก
ค่ะ
อ่าปลูกก็สิปลูกงามแต่เจ้าของก็จังไดอยู่
แม่น
ก็เลยว่าให้พี่น้องมาเบิ่งนำซะ
ค่ะ
ขันมาแล้วกันมาซื่อๆกับบ่คือก็เฮ็ดหม่องให้เช็คอิน
จ้า
มีกาแฟกาแฟเนาะ
ค่ะมีหม้องหม้องนั่งมาส่งกาแฟให้ทานให้กิน มาพักผ่อนว่าซั่นเถาะไป
อืม
ยามวันหยุดหรือมื้อใดว่างมาก็มาได้เลยค่ะสวนเราเปิดตลอดเวลา เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนหกโมงแลงค่ะ ค่ะ
ดอกไม้นี่แม่นว่ารุ่นนี้โรยแล้วเฮาก็มีรุ่นใหม่ให้อีก
ก็มีรุ่นใหม่อีก ค่ะ
นะครับอยากซื้ออยากได้พันธุ์อยากเรียนรู้
ค่ะ
หรือว่าอยากพักผ่อน
ค่ะ
นะครับสวนดอกไม้ไร่สักนิด
ค่ะ
นะครับจังได้กับฝากไว้กับพี่น้องนะครับบ้านห้วยสำราญตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเจ๊ฝากเบอร์โทรอีกเทื่อนึง
อ่า เบอร์โทรเจนิดเด้อค่ะ ศูนย์เก้าสอง หกสามห้า เก้าสองแปดสอง ค่ะ หรือโทรหาเสี่ยศักดิ์ก็ได้จ้ะ ศูนย์แปดเจ็ด แปดห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสามห้า ค่ะ
นะครับนี่คือที่มานะครับ อ่า
สวนดอกไม้
เป็นครู
จ้ะ
สามีภรรยาเนี่ยเอาซื้อมาตั้งเลยตัวนี้ครับ
ค่ะ ซื้อมาตั้งเลย
โอ้ยบ่มีผู้ใดได้เปรียบเลยแม่นบ่
บ่ค่ะ บ่ค่ะ
<laughs> จะเป็นเจ้าของคนเดียวไม่ได้ตัวเนี่ย
แม่น
ต้องเป็นหุ้นส่วนจำกัดแม่นบ่
คัน คันว่า เอ่อ เสี่ยศักดิ์เจนิดคือเขารู้จักเบิดตำบลน่ะค่ะ
โอ้ครับผม
ก็เลยเอาชื่อนี้คือว่าคนรู้จักเบิด
เอาซื้อที่คุณเคยอยู่แล้ว
จั่งซี้ จ้ะจ้ะ
นะครับเอาจังใดกับฝากไว้กับพี่น้องนะครับอยากเยี่ยมอยากชมกะแวะกันมานะครับเสิร์ชใน Google กันหาบ่เจออีหลีกะเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้
ค่ะ
นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจนิตที่ให้ข้อมูลคลิปหน้าพอกันไหมมื้อนี้นะหมีกับเจนิตลาพี่น้องแล้วพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ